พช.ถลางดำเนินโครงการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนธรรมาภิบาล กิจกรรมที่ หนึ่ง ประชุมเชิงปฏิบัติการการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้แทนภาคประชาชนในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ วันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวทัตริยา สุทธางกูล พัฒนาการอำเภอถลาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอถลาง และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ต ดำเนินโครงการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนธรรมาภิบาล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจของภาคประชาชน ในการร่วมกันต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ปลูกจิตสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดี ตลอดจนส่งเสริมภาพลักษณ์และสร้างทัศนคติที่ดีของการปฏิบัติงานภาคราชการในปัจจุบัน ในการนี้ได้รับเกียรติจาก นายแนบ สิงห์ทอง ประธานโค้ชชมรม สตรองพอเพียงต้านทุจริตเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ในหลักสูตร ณศาลาอเนกประสงค์บ้านหินลูกเดียว
นี้
หมู่ที่ ห้า บ้านหินลูกเดียว ท่าฉัตรไชย ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต